อึ๊บ ตัวคูณมาแล้วยังไง สวย scatter ต้องมาดิ โอ้โห scatter ไปไหนหมด เอามาขอ scatter อีกตัวหนึ่งเพื่อนๆ โอ้โห ต้องมาดี ต้องมา แค่เนี้ย คูณ4โอ้โห ได้มาเท่าไหร่ 336 บาท โอ้โหเพื่อน
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับหมวยพาปั่นนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมสล็อตนะคะ เป็นเกมมาใหม่ของค่าย PG นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Farm Invaders นะคะถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะโอเคนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้สูตรสแกนนะคะ เราก็มาดูกันว่าสูตรสแกน จะใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็เข้ามาดูกันเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสูตรสแกนของเขานะคะ ก็จะดูนะ ดูเปอร์เซ็นต์มุมบนขวามือเลยนะคะโอเค มาทุนของเราอยู่ที่500นะคะ ตารางอัตราจ่ายก็ขอไม่อธิบายดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเพื่อนโอเคนะคะก่อนที่เราจะเล่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะโอเคนะคะ มาเรามารถเบสนะคะ อยู่ที่5บาท เราก็ไปเลยดีกว่านะเพื่อนๆ โอ้โห ยังไง โอ้โห 2บาท เบ็ด5บาท ได้มา2บาท ยังไง scatter จะเลยหาแปะเหรอ ฮะ ฮะ มันเลยอยู่นั่นแหละเพื่อนๆ มันไม่เข้าให้สักที มา อึ๊บ มาดี ได้อยู่เพื่อนๆ จึ๊บ สวย ขออีก โอ้โห คูณ2 28 บาท โอเค ได้อยู่ จัดไป อุ้ย scatter ต้องมาดี จะเลยไปทำไม ฮึบ ดู scatter มันเลยอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห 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 ชอบเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย เข้าหน่อยเถอะนะ อยากเห็นแล้วนะ scatter อ่ะบอกก่อนนะคะ คลิปนี้นะ ได้เสียเราไม่ซีเรียสนะคะ เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ขอตัวคูณหน่อย
Okay.
อึ๊บ ต้องได้อย่างงี้สิ ขอ scatter หน่อย แฮ่ๆนึกว่าจะมานะ มา ได้เท่าไหร่ 48 บาท เอาได้อยู่ จัดไป หมู ฮึบ scatter ต้องมาดี 96% ขนาดนี้มันเพื่อน ฮึบ ยังไง ตัว Y อ๋อ scatter ได้อยู่ จึ๊บ โอ้โห นึกว่าจะมา เอาไว้ก่อน โอ้โห อ่ะ ขอเปิดเทอร์โบสักนิดนึง จะมาไหม ลองดูนะเพื่อน เอามา ไหลต่อ โอ้โห scatter มา2ตัวเองอะ มาวาย ตัวคูณอะ เป็นไง แจ๋ว คูณเข้าไป ต้องมาเพื่อนๆรออยู่นะจ๊ะ คือเขาอยากทะเนาะ อ่ะโอเคสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะเอาวายมาดิรออะไรล่ะครับท่านผู้ชม โอ้โหได้4 บาท เฮ้ยบ้าเอ้ย ขอไปไวหน่อยนะเพื่อนแม่ ไม่เข้าสักทีนะ scatter ของเราเนี่ยโอ้โหเข้ายากจริงๆ scatter ขาดอีก2ตัว โอ้โหไม่รอดสักทีนะเพื่อนนะมาทีละตัวมาทำอะไรทำอะไรไม่ได้มาทำไมตัวเดียว โอ้ย มาเพิ่ม bet นะ10 บาทเพื่อน โอ้ ยังไงโอ้โห นึกว่าจะเข้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาไหมมาไหมโอ้โหท่านผู้ชม นึกว่าจะมาอะไรวะ อ้าว ขาดรองเท้าเพื่อน โอ้โห ได้มา40อือหือ มาดิ เอาได้อยู่ เอามาดิ scatter โอ้โห มันให้โอกาสขนาดนี้แล้ว scatter ค่ะตัวเดียว มาหน่อยเถอะ โอ้โหโอ้โห นึกว่าจะมาโอ้โหอะไรครับเนี่ย ตัวคูณมาดิ ตัวคูณไม่มา ฮึบ มา ไหลยาวๆไปเลยโอ้อะไรวะ โอ้โหลุ้นแบบนี้หลายรอบแล้วนะท่านผู้ชมไม่มาสักที มาสักทีนะคะโอ้โหกว่าจะมาให้ท่านผู้ชม โอ้โหรอสักหง่ำเงือกเลยนะคะโอ้โหมาเท่าไหร่96 บาทนะคะ scatter ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ8 free spin มาเรามาดูกันนะคะกว่าจะเข้านะคะรอสันเมื่อยเลยเพื่อนๆไปดูกัน แต่ละใครนะคะช่วยชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า โอ้โห มาจะคุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ มาคุ้มหน่อยก็ดีนะคะทุน500 บาทอ่ะเพื่อนๆเอ้ย จะรอดหรือเปล่า โอ้โหไม่ใช่ว่าทุน500 บาทแตกมาอยู่100 กว่าบาทแบบนี้ก็ไม่เอา คูณ5มาดิอีกเพื่อนโอ้โหแค่เนี้ย80 บาทมาทำบ้าอะไร อึ๊บ ชึบ ขอสวยๆหน่อยสิ โอ้โหมาตัวคูณแต่ลายไม่มา โอ้โหจบแล้วนะคะได้มา116 บาท อยากจะบ้าตาย ตายแล้วนะคะเพื่อนโหแบบนี้ก็ไม่ไหวนะโอ้โหมาแบบนี้แย่นะเพื่อน เข้าฟรีเกมบางทีแม่งได้มาอยู่100 กว่าบาทเบ็ด10 บาทกูอยากจะบ้าตาย งง โอ้โห คูณเข้าไปเท่าไหร่84 บาทเอาวะ เอามา โอ้โหทุน500 บาทได้มาแค่นี้แบบนี้ก็ไม่เอา มาคูณ2หมู เอามาดิขอตัวคูณอีก36เอาไว้ก่อนเว้ย เอามา ขออีกสักนิด โอ้โห 42 สวย ขอตัวแพงๆเข้าหน่อยเพื่อน อึ๊บ ตัวคูณมาแล้วยังไง สวย scatter ต้องมาดิ โอ้โห scatter ไปไหนหมด เอามา ขอ scatter อีกตัวหนึ่งเพื่อนๆ โอ้โห ต้องมาดี ต้องมา แค่เนี้ย คูณ4 โอ้โห ได้มาเท่าไหร่ 336 บาท โอ้โห เพื่อนๆ ได้มาแค่เนี้ยเหรอ scatter ก็ไม่เข้า อ่ะ ไม่เป็นไร โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ได้เห็น scatter เข้านะ ฟรีเกมเข้าก็ดีใจแล้วเนาะนะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กำไร 68 บาทนะคะ อ่ะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันใดเราต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเขาด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิมชนิดา ปอยติชดา คิดโหหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล